งานแบบนี้ หาดูได้ยาก นะ Watrongkhun ของผมนะตั้งอยู่ตรงนั้นดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ดูกลางคืนนะมันหาดูได้ยาก นะเราคิดว่า1 เดือนเท่านั้นเองที่เราจะทำ นะให้เป็นประวัติศาสตร์ให้แก่โลกมนุษย์เลยว่ามันสวยงามเป็นการบันทึกเก็บไว้ก็พอดังนั้นมีโอกาสแค่1 เดือน นะดังนั้นก็อยากให้พี่น้องคนไทยได้เสพสุนทรียภาพ ที่งดงามที่เกิดขึ้นบน สถาปัตยกรรมที่ Watrongkhun นะสีขาวกับแสงทั้งหมดที่ยิงเข้าไป เรื่องราวเนื้อหาและการโชว์ที่เป็นไฮไลท์เป็นอาร์ตโชว์แบบยิ่งใหญ่นะของแสงสีเสียงที่งดงาม
งานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยจะถูกเนรมิตใหม่ในเวลาค่ำคืน ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก็คือการนำเอาแสงเลเซอร์เป็นแหล่งของกำเนิดแสงฉายลงไปบน สถาปัตยกรรม sculpture ต่างๆใน Watrongkhun ซึ่งมีความสวยงามเนี่ยให้มีความสวยงามมากขึ้น
ครึ่งชั่วโมงที่เราเดินเข้าไป ปั๊บในแต่ละจุดที่สำคัญของสถาปัตยกรรมในทุกแห่งก็จะมีเรื่องราวเนื้อหาอะไรของเราที่ใส่เข้าไปแล้วเสร็จเรียบร้อย เข้าไปปั๊บก็จะไปเจอการแสดง
ไฮไลท์
ไฮไลท์เห็นไหมดังนั้นเราไม่บอกนะไฮไลท์เรามีอะไรเราไม่พูดเราปิดเป็นความลับก่อนว่าทุกเรื่องจะต้องยิ่งใหญ่และงดงามก่อนที่นำเสนอไปเรื่อยๆครึ่งชั่วโมงเดินถ่ายรูปกันไปแล้วเข้าไปสู่ไฮไลท์ปั๊บเข้าไปอัศจรรย์ขึ้นไปนั่งตามตำแหน่งของตัวเองเปิดการโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
และที่สำคัญคือ เงินที่อาจารย์บอกแล้วนะครับเข้าไปที่ชุมชนเข้าไปที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่เราเองเราไม่ได้
โรงพยาบาล ทำบุญ
ตั้งใจแค่ทำงานนี้ ในเชิงธุรกิจ
ใช่
อย่างเดียวเราอยากจะเอากลับไปสู่ชุมชนแล้วก็โชว์ศักยภาพของประเทศ
โชว์ นะ เราอยากโชว์ศักยภาพของประเทศ นั่นคือสิ่งสำคัญ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่นี้ Watrongkhunlightfest bringing the temple to life.